สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำ ฮุนไดแวนค่ะทุกท่าน เครื่องโตโยต้านะคะ หนึ่งพันหกร้อยซีซี สุดประหยัดเลยนะคะทุกท่าน ใช้ได้ทั้งสองระบบเลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะทุกท่าน ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภาษีขาดเกินนะคะ ใครได้ไปบอกตรงๆเลยนะคะว่าต้องไปแจ้งจดใหม่นะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ พวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะคะ ภายในนะคะกระจกเป็นไฟฟ้าคอนโซลสวยๆนะคะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ใช้งานได้ครบเลยค่ะ เครื่องยนต์เป็นของโตโยต้านะคะ หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะคะทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจต้องติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ ทุกท่านคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท ภาษีขาดเกินนะคะ เครื่องยนต์โตโยต้า หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ